สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มีพระมาฝากนะครับ ให้พี่ๆน้องๆครับ แบ่งปันกันไปครับ นี่ครับ ไปเหมาพระบ้านมานะครับ เหมาพระเพื่อนครับ ปิดตาครับหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะครับ เนื้อสวยเลยครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับ ใครชอบแบบนี้ก็โทรมาได้เลยนะครับ สั่งได้เลย ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ นี่ครับ โทรได้เลยนะครับ สวยมากครับอันนี้พระรุ่นนี้ เนื้อสวยมากเลยดู เนื้อเงามันเลยครับ เหมือนเป็นเนื้อ เหมือนเนื้อนวะ สองร้อยห้าสิบบาทครับ เก็บเงินปลายทางครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากครับ พี่ป้าน้าอานะครับ สวัสดีครับ